พระธรรมเนหะมีย์บทที่หนึ่ง ถ้อยคำของเนหะมีย์บุตรฮาคาลิยาความว่า เมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่ป้อมเมืองสุสาในเดือนคิสเลฟ ปีที่ยี่สิบแห่งรัชกาลกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิส ฮานานีพี่น้องคนหนึ่งจากยูดาห์มาเยี่ยมข้าพเจ้า พร้อมกับคนอื่นๆ ข้าพเจ้าจึงซักถามพวกเขาเกี่ยวกับเยรูซาเล็มและชาวยิวที่เหลือซึ่งรอดพ้นจากการเป็นเชลย พวกเขาตอบข้าพเจ้าว่า คนที่เหลือซึ่งรอดพ้นจากการเป็นเชลย และกลับไปยังแว่นแคว้นเดิมนั้น มีความทุกข์และความอัปยศอย่างยิ่ง กำแพงเยรูซาเล็มก็ปรักหักพัง ประตูเมืองก็ถูกเผาไปแล้ว เมื่อข้าพเจ้าได้ยินเช่นนี้ก็นั่งลงร้องไห้ ข้าพเจ้าโศกเศร้า ถืออดอาหารและอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์อยู่หลายวัน แล้วข้าพเจ้าอธิษฐานว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม ผู้ทรงรักษาพันธสัญญาแห่งความรัก ต่อบรรดาผู้ที่รักและเชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์ ขอทรงสดับฟัง และทอดพระเนตรผู้รับใช้ของพระองค์ซึ่งกำลังทูลอธิษฐานต่อหน้าพระองค์ทั้งวันทั้งคืน เพื่อประชากรอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าพระองค์ขอสารภาพบาปที่เราชาวอิสราเอล รวมทั้งข้าพระองค์และตระกูลของข้าพระองค์ได้ละเมิดต่อพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ประพฤติตัวเลวทรามต่อพระองค์ ไม่เชื่อฟังพระบัญชา กฎหมายและบทบัญญัติซึ่งพระองค์ประทานแก่โมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ โปรดทรงระลึกถึงถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงให้โมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ไว้ว่า หากพวกเจ้าไม่ซื่อสัตย์ เราจะทำให้เจ้ากระจัดกระจายไปตามชนชาติต่างๆ แต่หากเจ้าหันกลับมาหาเราและเชื่อฟังคำสั่งของเรา ถึงแม้เจ้าจะตกเป็นเชลยในแดนไกลสุดขอบฟ้า เราก็จะรวบรวมเจ้าทั้งหลายกลับสู่สถานที่นี้ ซึ่งเราได้เลือกเป็นที่สถาปนานามของเรา ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้รับใช้และเป็นประชากรของพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงไถ่ไว้โดยเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่และพระหัตถ์อันเกรียงไกร ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดสดับฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้คนนี้ และของบรรดาผู้รับใช้ซึ่งยำเกรงพระนามของพระองค์ด้วยความปิติยินดี โปรดประทานความสำเร็จแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ในวันนี้ โดยให้ข้าพระองค์เป็นที่โปรดปรานของชายผู้นี้ ข้าพเจ้าเป็นผู้เชิญจอกเสวยของกษัตริย์ พระธรรมเนหะมีย์บทที่สอง ในเดือนนิสานปีที่ยี่สิบแห่งรัชกาลกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิส ข้าพเจ้ากำลังถวายเหล้าองุ่นแด่กษัตริย์ ข้าพเจ้าไม่เคยเศร้าหมองเวลาอยู่หน้าที่ประทับมาก่อนเลย กษัตริย์จึงตรัสถามว่า ทำไมเจ้าจึงหน้าตาเศร้าหมองนัก ในเมื่อไม่ได้เจ็บป่วยอะไร คงไม่มีอะไรนอกจากจะทุกข์ใจ ข้าพเจ้ารู้สึกตกใจกลัวอย่างมากแต่ก็ทูลว่า ขอจงทรงพระเจริญ ข้าพระบาทอดเศร้าหมองไม่ได้ เนื่องจากเมืองที่ฝังศพบรรพบุรุษของข้าพระบาท ตกอยู่ในสภาพปรักหักพัง ประตูเมืองก็ถูกเผาวอดวาย กษัตริย์ตรัสว่าเจ้าต้องการสิ่งใด ข้าพเจ้าจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ แล้วทูลกษัตริย์ว่า หากฝ่าพระบาทจะทรงโปรด และหากผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของฝ่าพระบาท ขอทรงส่งข้าพระบาท ไปยังเมืองในยูดาห์ ซึ่งเป็นที่ฝังศพบรรพบุรุษของข้าพระบาทเพื่อจะสร้างเมืองนั้นขึ้นใหม่ ขณะนั้น พระราชินีประทับอยู่ข้างๆด้วย กษัตริย์ตรัสถามข้าพเจ้าว่า เจ้าจะไปนานแค่ไหน เจ้าจะกลับมาเมื่อใด เป็นอันว่ากษัตริย์ทรงโปรดเห็นชอบที่จะส่งข้าพเจ้าไป ดังนั้นข้าพเจ้าจึงกำหนดเวลาออกเดินทาง ข้าพเจ้ากราบทูลด้วยว่า หากทรงโปรด ขอประทานพระราชสารให้ข้าพระบาทนำไปถึงบรรดาผู้ว่าการมณฑลที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำยูเฟรติส เพื่อพวกเขาจะได้ช่วยให้ข้าพระบาท ผ่านเขตแดนไปจนถึงยูดาห์อย่างปลอดภัย พร้อมทั้งโปรดมีพระราชสาร ไปยังอาสาบ ผู้ดูแลป่าไม้หลวงให้มอบไม้สำหรับทำคานประตูป้อมใกล้พระวิหาร สำหรับกำแพงเมือง และสำหรับที่พักซึ่งข้าพระบาทจะอาศัยด้วยเถิด แล้วกษัตริย์ทรงอนุมัติตามคำทูลขอ เพราะพระหัตถ์อันเปี่ยมด้วยพระคุณของพระเจ้าอยู่เหนือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงไปพบบรรดาผู้ว่าการแว่นแคว้นต่างๆที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำยูเฟรติส และมอบพระราชสารแก่พวกเขา และกษัตริย์ได้ทรงส่งบรรดานายทหารและกองทหารม้าไปกับข้าพเจ้าด้วย เมื่อสันบาลัตชาวโฮโรนาอิม และโทบิยา ข้าราชการชาวอัมโมนได้ยินเรื่องนี้ก็ไม่พอใจที่มีคนมาส่งเสริมสวัสดิภาพของชนอิสราเอล หลังจากที่ข้าพเจ้ามาถึงเยรูซาเล็มได้สามวัน ข้าพเจ้าออกไปในเวลากลางคืน และนำคนสองสามคนไปด้วย ข้าพเจ้าไม่ได้บอกใครเลยเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าทรงดลใจข้าพเจ้าให้ทำเพื่อเยรูซาเล็ม ข้าพเจ้าไม่ได้นำสัตว์อื่นไปด้วย นอกจากตัวที่ข้าพเจ้าขี่ไป ข้าพเจ้าออกไปทางประตูหุบเขาในเวลากลางคืน ตรงไปยังบ่อน้ำหมาใน ประตูกองขยะ ตรวจดูกำแพงเยรูซาเล็มซึ่งปลักหักพัง และประตูที่ถูกเผาวอดวาย จากนั้นข้าพเจ้าไปถึงประตูน้ำพุ และถึงสระหลวง แต่สัตว์ที่ข้าพเจ้าขี่ไม่สามารถผ่านช่องปลักหักพังนั้นไปได้ ข้าพเจ้าจึงขึ้นไปบนหุบเขาในเวลากลางคืนเพื่อสำรวจกำแพง แล้วย้อนกลับเข้าประตูหุบเขาดังเดิม บรรดาข้าราชการไม่ทราบว่าข้าพเจ้าไปที่ไหนหรือทำอะไร เพราะข้าพเจ้ายังไม่ได้บอกแผนการที่คิดไว้แก่ใครเลย ไม่ว่าชาวยิว ปุโรหิต ขุนนาง ข้าราชการ หรือคนอื่นๆ ซึ่งจะทำงาน แล้วข้าพเจ้าบอกพวกเขาว่า ท่านก็เห็นแล้วว่าเราทุกข์ใจเพราะเรื่องใด เยรูซาเล็มปลักหักพัง ประตูเมืองก็ถูกเผา ให้เรามาช่วยกันสร้างกำแพงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่เถิด เราจะได้ไม่ต้องอับอายขายหน้าอีกต่อไป แล้วข้าพเจ้าเล่าเรื่องที่พระหัตถ์แห่งพระคุณของพระเจ้าอยู่เหนือข้าพเจ้า และสิ่งที่กษัตริย์ตรัสกับข้าพเจ้าให้พวกเขาฟัง พวกเขากล่าวว่า เราเริ่มงานซ่อมแซมกันเถิด ฉะนั้นพวกเขาจึงเริ่มทำงานที่มีคุณค่านี้ แต่เมื่อสันบาลัตชาวโฮโรนาอิมกับโทบิยาข้าราชการชาวอัมโมน และเกเชมชาวอาหรับได้ยินเรื่องนี้ก็เยาะเย้ยและสบประมาทว่า พวกเจ้ากำลังทำอะไร จะกบฏต่อกษัตริย์หรือ ข้าพเจ้าจึงตอบพวกเขาว่า พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์จะทรงช่วยให้เราทำสำเร็จ เราผู้รับใช้ของพระองค์จะเริ่มงานก่อสร้าง ส่วนท่านไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนใดๆในเยรูซาเล็ม พระธรรมเนหะมีย์บทที่สาม มหาปุโรหิตเอลียาชีฟและปุโรหิตอื่นๆ จึงลงมือซ่อมแซมประตูแกะ ทำพิธีถวายและติดตั้งประตู ซ่อมไปจนถึงหอคอยหนึ่งร้อยซึ่งพวกเขาทำพิธีถวาย และซ่อมไปจนถึงหอคอยฮานันเอล ชาวเมืองเยริโคสร้างส่วนถัดไป และซักเกอร์บุตรอิมรีก็สร้างส่วนถัดไป บุตรทั้งหลายของหัดเสนาอา ซ่อมแซมประตูปลา เขาวางไม้คานติดตั้งประตู สลักและด่าน เมเรโมทบุตรอุริยา บุตรของฮักโคสซ่อมช่วงถัดไป เมชุลามบุตรเบเรคิยา บุตรของเมเชซาเบล ซ่อมแซมช่วงถัดจากเขา และสาโดกบุตรบาอานาซ่อมแซมช่วงถัดไป ถัดไปได้แก่ชาวเมืองเทโคอา แต่บรรดาขุนนางของเขาไม่ยอมทำงานตามคำสั่งของผู้ดูแล โยยาดาบุตรปาเสอา กับเมชุลามบุตรเบโสไดอาซ่อมแซมประตูเยชานา พวกเขาวางคานติดตั้งประตูสลักและด่าน ถัดไปคืองานซ่อมแซมของเมลาติยาจากกิเบโอนกับยาโดนจากเมโรโนต คนจากกิเบโอนและมิสปา ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของผู้ว่าการอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำยูเฟรติส อุซีเอลบุตรฮาระฮายา ซึ่งเป็นช่างทองซ่อมแซมส่วนถัดไป ถัดจากนั้นคือฮานัญญาผู้ปรุงน้ำหอม พวกเขาซ่อมแซมเยรูซาเล็มไปถึงกำแพงกว้าง เรฟายาบุตรเฮอผู้ปกครองเยรูซาเล็มครึ่งหนึ่ง ซ่อมแซมส่วนถัดไป ถัดไปคือเยดายาบุตรฮารุมัฟ ซ่อมส่วนที่อยู่ตรงข้ามบ้านของเขา ถัดไปคือ ฮัตทัตบุตรฮาชับเนยา เมาคิยาบุตรฮาริม กับหัตชูบุตรปาหัดโมอับ ซ่อมแซมอีกช่วงหนึ่งพร้อมทั้งหอคอยเตาอบ ชาลูมบุตรฮาโลเฮช กับบรรดาบุตรสาวของเขา ซ่อมแซมส่วนถัดไป เขาเป็นผู้ปกครองเยรูซาเล็มอีกครึ่งหนึ่ง ฮานูนกับชาวสาโนอา ซ่อมแซมประตูหุบเขา ติดตั้งประตูสลักและด่าน และซ่อมกำแพงยาวหนึ่งพันศอก ไปจนถึงประตูกองขยะ ผู้ที่ซ่อมประตูกองขยะคือมันคิยาบุตรเรคาบผู้ปกครองเขตเบตฮักเคเรม เขาซ่อมแซมและติดตั้งประตูสลักและด่าน ชาลูมบุตรโคโฮเซผู้ปกครองเขตมิสปา ซ่อมแซมประตูน้ำพุและติดหลังคาติดประตูสลักและด่าน และซ่อมกำแพงจากสะซิโลอัม ข้างอุทยานหลวงถึงขั้นบันไดจากเมืองดาวิด ถัดจากเขาคือเนหามีบุตรอัสบูก ผู้ปกครองเขตเปตซูครึ่งหนึ่ง สร้างไปถึงจุดตรงข้ามสุสานของดาวิดไปจนถึงอ่างเก็บน้ำและโรงทหาร ถัดไปเป็นกลุ่มคนเลวี ภายใต้การกำกับดูแลของเรฮูมบุตรบานี ข้างๆเขาคือฮาชาบิยาผู้ปกครองเขตเคอีลาครึ่งหนึ่ง ซึ่งซ่อมแซมส่วนที่อยู่ในเขตของเขา ถัดมาคือพี่น้องร่วมวงของเขานำโดยบินนุย บุตรเฮนาดัดผู้ปกครองเขตเคอีลาอีกครึ่งหนึ่ง ถัดจากเขาคือเอเซอร์บุตรเยชูอาผู้ปกครองเขตมิสปา ซ่อมจากจุดที่หันหน้าไปทางขึ้นคลังอาวุธถึงมุมกำแพง ถัดมาคือบารุกบุตรซับใบ ได้ซ่อมแซมอย่างแข็งขันจากมุมกำแพงไปถึงทางเข้าบ้านมหาปุโรหิตเอลียาชีพ ถัดมาคือเมเรโมทบุตรอุริยาบุตรของฮักโคดซ่อมกำแพงจากทางเข้าบ้านของเอลียาชีพถึงริมสุดบ้าน ถัดมาซ่อมแซมโดยบรรดาปุโรหิตจากภูมิภาครอบๆถัดขึ้นไปเบนยามินกับหัดชูบ ซ่อมส่วนหน้าบ้านของเขา ถัดจากนั้นอาซาริยาบุตรมาอาเสอา บุตรของอานานิยาซ่อมส่วนที่อยู่ข้างบ้านของเขา ถัดไปคือบินนุยบุตรเฮนาดัด ซ่อมอีกส่วนหนึ่งจากบ้านของอาซาริยาจนถึงมุมกำแพง ปาลาวบุตรอุไซ รับช่วงงานจากตรงข้ามมุมกำแพงและหอคอยที่ยื่นจากตำหนักบนซึ่งใกล้ลานทหารรักษาพระองค์ ถัดไปคือเปดายาบุตรปาโรช และผู้ช่วยงานในพระวิหารซึ่งอาศัยอยู่บนเนินเขาโอเฟล ซ่อมกำแพงไปจนถึงจุดตรงข้ามประตูน้ำไปทางตะวันออกและหอคอยที่ยื่นออกไป ถัดมาคือชาวเทโคอาซึ่งซ่อมกำแพงอีกช่วงหนึ่งจากหอคอยใหญ่ ที่ยื่นออกไปจนถึงกำแพงโอเฟล บรรดาปุโรหิตซ่อมกำแพงเหนือประตูม้า แต่ละคนซ่อมส่วนที่อยู่หน้าบ้านของตน ถัดจากนั้นสาโดกบุตรอิมเมอร์ซ่อมส่วนที่อยู่ตรงข้ามบ้านของเขา ถัดไปคือเชเมอาบุตรเชคานิยายามประตูตะวันออกเป็นผู้ซ่อมแซม ถัดจากเขาคือฮานันยาบุตรเชเลมิยา ฮานูนบุตรคนที่หกของสาลาฟ ซ่อมอีกส่วนหนึ่ง ถัดไปเมชุลามบุตรเบเรคิยาซ่อมแซมส่วนที่ตรงข้ามที่พักของเขา ถัดไปมันคิยาช่างทองซ่อมแซมไปจนถึงเรือนผู้ช่วยงานในพระวิหารและเรือนพ่อค้า ตรงข้ามประตูตรวจตราไปจนถึงห้องชั้นบนตรงหัวมุม ช่างทองและพ่อค้าอื่นๆซ่อมส่วนที่อยู่ระหว่างห้องชั้นบนตรงหัวมุมนี้ไปจนถึงประตูแกะ
พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่สอง เมื่อถึงวันเพนเทคอสต์พวกเขาทั้งหมดมารวมอยู่ในที่เดียวกัน ทันใดนั้นก็มีเสียงจากฟ้าสวรรค์เหมือนเสียงพายุกล้าดังก้องไปทั่วทั้งบ้านที่เขานั่งอยู่ พวกเขาเห็นสิ่งที่ดูเหมือนเปลวไฟ รูปร่างคล้ายลิ้นกระจายออกและมาอยู่เหนือพวกเขาแต่ละคน ทุกคนเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเริ่มพูดภาษาต่างๆตามที่พระวิญญาณทรงโปรดให้พวกเขาสามารถพูดได้ ขณะนั้นมีพวกยิวผู้ยำเกรงพระเจ้าจากทุกชาติทั่วใต้ฟ้าสวรรค์มาพักอยู่ที่เยรูซาเล็ม เมื่อได้ยินเสียงนี้ ฝูงชนก็มาชุมนุมกันด้วยความงุนงงสงสัย เพราะแต่ละคนต่างก็ได้ยินพวกเขาพูดภาษาของตน พวกเขาจึงถามด้วยความอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งว่า คนเหล่านี้ที่กำลังพูดอยู่ล้วนเป็นชาวกาลิลีไม่ใช่หรือ แล้วเหตุใดเราแต่ละคนจึงได้ยินพวกเขาพูดภาษาท้องถิ่นของเรา ไม่ว่าชาวปาราเทีย ชาวมีเดีย และชาวเอลาม คนที่อยู่ในแถบเมโสโปเตเมีย ยูเดีย คัปปาโดเซีย ปอนทัส และเอเชีย ฟรีเจีย และปัมฟิเลีย อียิปต์ และส่วนต่างๆของลิเบีย แถวไซรีน ผู้มาเยือนจากกรุงโรม ทั้งชาวยิวกับผู้เข้าจารีตยิว ชาวเกาะครีต และชาวอาหรับ พวกเราได้ยินเขาประกาศความอัศจรรย์ของพระเจ้าด้วยภาษาของเราเอง เขาทั้งหลายล้วนอัศจรรย์ใจ และฉงนสนเท่ จึงถามกันว่า นี่หมายความว่าอย่างไร แต่บางคนก็ล้อเลียนพวกเขาว่า พวกนั้นดื่มเหล้าองุ่นมากเกินไป